เมื่อใดที่เรา ศึกษาธรรมรู้ธรรมอันเป็นเครื่องออกจากทุกข์เนี่ย เราจะมีชีวิตที่แข็งแรงเราเห็นทุกข์ แล้วเราไม่หวั่นไหวในทุกข์ เราเห็นทุกข์เพื่อพัฒนาสติปัญญาของเราที่จะแก้ปัญหาอย่างมีปัญญาทุกข์มีไว้ให้เห็นไม่มีไว้ให้เป็น หลายคนที่ผ่านความทุกข์รู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เรียกว่าทุกข์เพราะมันเป็นปุ๋ยของชีวิตที่ทำให้เรายังมีความอาถรรพ์อยู่โดยธรรม ช่วงเวลาครอบครัวแห่งสติที่เราอยู่ด้วยกันใน Covid สิบเก้า ชัตดาวน์กิเลสเนี่ยมันทำให้คุณแม่รู้สึกได้ถึงความแข็งแรง ทางสังคมนะคะ ความแข็งแรงของมนุษยชาติที่จะกลับมาเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งอย่างคนที่ไม่หลงระเริงไปกับ กิเลสหรือความอยากของตัวเอง แต่เราเนี่ยเหมือนถูกดิสเบรก Covid สิบเก้า เนี่ยมันเป็นดิสเบรกมันกระชากเรา เมื่อรู้ทันหลงรอดเลยค่ะ รู้ทันหลงเมื่อไหร่ใจเรารอดฉะนั้นสติปัญญาที่เรามองเห็นอย่างรู้เท่าทันแล้วไม่รู้สึกเสียดายไม่รู้สึกทำไมมันไม่เป็นเหมือนเดิมไม่ซึมเศร้าสะอึกสะอื้นด้วยความอยากที่มันพึ่งตัวเองไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้เรามีปฏิกิริยาของการใช้ชีวิตของเราฟอร์มใหม่อะ ฟอร์มชีวิตใหม่